ของเฮา
สวัสดีครับผม พบกับราชาชาแนลครับผม มื้อนี้พามาอยู่ศรีสะเกษครับผม อยู่บ้านครับผมบ้านศรีอยู่ศรีสะเกษครับผม นี่ครับ ครับพามาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆครับผมแดดกำลังอ่อนๆครับ หญ้าครับปลูกหญ้าไว้ให้งัวครับเลี้ยงงัว เดี๋ยวนี้พ่อเพิ่นก็เลี้ยงงัว สองสามตัวครับผมปลูกหญ้าไว้ครับผม มันจะได้บ่ลำบากไปหาไกลครับ หญ้ายัง บ่ฮู้เด้อครับ <laughs> จักหญ้าหยังฮู้แต่ว่าหญ้าก็ปลูกไว้ให้งัว หญ้าเนเปียบ่ <laughs> อันนี้ก็บ่ฮู้ว่าครับผมบ่ได้ถามเพิ่น ครับนี่บรรยากาศ เนี่ยนี่ มี ฝั่งนู้นก็มีต้นกล้วยครับผมอยู่พุ่น มีกล้วยมีมะพร้าว ครับ อันนี้ก็มะพร้าวครับ นี่ครับ มีเยอะอยู่ครับนี่แต่บ่บ่ใครออกลูกไหมมะพร้าวไหม ทุ่งนายังเหลืออยู่ครับนี่เขานี่ว่าท่านได้เกี่ยวเลยเนี่ย นี่มะพร้าวเป็นแถวครับนี่ ครับ นี่ครับ บรรยากาศมองนี้ ตอนนี้เพิ่นปลูกปลูกหญ้าอยู่ครับ บ่มีหยังครับพามาเบิ่งซื่อดอกครับ อ๋อ มะพร้าวก็บ่มีหมากแหมสิถ่ายให้หยังให้เบิ่งน้อนี่ว่าซั่น <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวหาหาต้นที่มันมันมีหมากให้เบิ่งครับ เออเดี๋ยวสิว่ามะพร้าว <laughs> มันบ่ออกลูก งงคือกันไหมมะพร้าว บางต้นเขาก็ออกลูกอยู่ได้แล้วนี่นี่ต้นนี้ออกลูกอยู่ครับนี่ เห็นไหม นี่ครับ นี่ครับมีอยู่ครับเนี่ย ก็สิได้เก็บตัวนี้แล้วครับไปเฮ็ดน้ำขายนักเรียนวันจันทร์นี่ไหมเปิดเทอมแล้วไหม เออ
โอ้ย
ฝั่งนี้ละมีบ่น้อทางนี้ <laughs> บ่มีจักหน่วยต้นนี้ <laughs> บ่มีเลย โอ้ โอ้ต้นมะพร้าวเป็นสิบครับยี่สิบบอกลูก โอ้ นี่มีต้นนี้น้อยนึงนี่ เออ ต้นนี้ก็บ่มีมีต้นลูกน้อยๆมีอยู่ต้นนี้นี่ สุดยอดเลยครับ จักว่าเกิดจากหยังน้อนี่วะ ไอ้ตอนที่เอาไปเอาไอ้ ต้นพันธุ์เพิ่นไอ้ที่เพิ่นปลูกอยู่ไอ้ อยู่สุรินทร์นะนี่ต้นนี้มีอยู่สามลูก <laughs> สิได้ตัดไปมื้ออื่นนี่แหละ สุดยอด บ่มีหน่วยบอก ต้นเขาดกจัดว่าไหม ตอนไปเอาอะ ต้นที่เพิ่นปลูกไว้น่ะดกจัดว่า บัดเอา เอามาปลูกแล้วว่าคือเป็นจั่งซี้คือบอกลูกบอกหยังเลย ต้นกระดองกระเด้งไหมครับโอ้ เงือดหลายไหม อุตส่าห์ปลูกไว้ว่าสิไว้ขายเดะนี่ ก็สิเอาไปว่าเจ้าของเฮ็ดน้ำเนาะก็เลยปลูกไว้หลายหลาย เนาะ ครับ นี่บางทีจะเกิดจากสาเหตุอิหยังบางที ดูมันตายไปเลยไหม เออ โอ้มีปลวกขึ้นเซยเลย บ่ได้มาเบิ่งมันมาดูแลเลยครับนี่ ฝากให้พ่อเพิ่นเบิ่งให้ เพิ่นก็จักสิเฮ็ดจั่งใดนี่มันเป็นจั่งซี้ เพิ่นก็ได้แต่เบิ่งหญ้าเพิ่นนี่แหล้วงาม ไว้ให้งัวเพิ่น ต้นมะพร้าวทางพู้นก็มีอยู่ครับทางพู้น พู้นเห็นบ่ครับ ทางพู้นมีอยู่ครับ ต้นใหญ่ ดกดกอยู่สองต้น ดกทางนั้น แต่สูงเหรอ ต้องปีนเอาครับทางนั้นนะ ครับโอ้บรรยากาศนี่เขียวเลยครับป่าหญ้านี่ สุดยอดเลยบางเดือนนี่ ครับ นี่ครับเขตแดนอยู่ส่ำนั้นครับเขตแดนครับ เขตแดน ครับวันข้างหน้าผมเบิ่ง ถ้าเบิ่งว่าทุเรียนอยู่บ้าน ทางสุรินทร์สิเป็นจั่งใด ถ้าโอเค ก็ว่าสิมาลงหม้องนี้แหละครับนี่หม้องนี้แหละนี่ นี่ที่เจ้าของครับหม้องนี้ ครับบ่หลายดอกประมาณไร่ไร่กว่าหรือสองไร่นี่แหละประมาณนี้แหละหม้องนี้ นี่เรือนนี่ก็ให้ให้พ่อเราอยู่ ก็ย้ายไปอยู่สุรินทร์ครับ ตอนนี้ให้พ่อกับแม่เรามาอยู่เอา ครับ ที่แรกก็ว่าสิอยู่นี่ละ สุดท้ายย้ายไปอยู่สุรินทร์ <laughs> ไปอยู่เรือนอยู่สุรินทร์อีกหลังหนึ่ง <laughs> มีหลายเรือนครับ <laughs> หลายเรือน
หลายเฮือนหลาย
หลายเรือนแต่เมียเมียผู้เดียวครับ <laughs> เอาดินี่หลังนี้ก็บ่แม่นว่าน้อยๆเด้ครับ แต่ก่อนสมัยแต่ก่อนเนี่ยเพียงแต่ว่าค่าแรงค่าหยังค่าของบ่แพงปานใดนะแต่ก่อนนะ
ต้องโม้ดอกบ้านเจ้าของน่ะ
อืม ครับ
ถ้าไม่โอ้อวด
ครับ ผมเว้าหยังก็บ่ได้มีคนแทรกผมตลอดเลย นี่ นะครับเบิ่งบรรยากาศ รอบๆหน่อยหนึ่งครับ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อครับ ฝากกดติดตามให้นำแหน่ครับผู้ใดบ่ทันได้ติดตามนะครับผม สวัสดีครับ